พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ พร้อมสู้เต็มที่ครับ
เจ้ากี่ตัวครับวันนี้ครับคุณกงครับ
เอออันนี้ จะสองตัวขึ้นไปครับวันนี้
อ่า รอบรอบที่แล้วได้มาสองนะครับ
ครับ
วันนี้ก็กะขอเพิ่มอีกสักหน่อย
ครับ
ให้ได้มากขึ้น ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงนะครับ เราออกกันมาตั้งแต่ หกโมง ใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงมาถึงที่นี่ ไปถึงที่ลงเรือก็ประมาณอีกประมาณสิบห้านาทีนะครับ วันนี้ลุยเช้าบ่ายเลย อ่าเดี๋ยวมาตามติดตามดูกันนะครับว่า ทีมไหนจะชนะครับ วันนี้มีสองทีมเท่านั้นนะ
All you know is all a lie, all caught up in paradise, running away from everything real, everything that hurts.
แบบไง
ผมว่าตัวนี้ละมั้งติดบ่แม่นบ่โดดอก
Is all that you
ตัวไหนก็ได้ยังผิดอ่ะ
to keep you from the truth,
จอดแล้วเว้ย
ใหญ่ครับใหญ่
เออจอดแล้วเว้ย
only to keep out all it's worth. All along you thought that you
อุ้ยหลุด
all you knew was gold. All along you've been a fool, and it's getting old. All you do is all routine.
แม่น ทักเองเลยเนาะใจงง เห็นทักให้อยู่บ่ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นมา บ่ฮอด
ตัวที่หก ไตโดนอีกแล้วครับ มีไซส์ สะปูน ตัวนี้ไปขุดมาจากรังนะครับ ยาครับยา เดี๋ยวอย่าฝ่าเด้อตนระวังเด้อ
แต้มอีกหนึ่งแต้ม โอเค
ที่บอกว่าแห้วนี่น่ากลัวนะครับ
แห้วแห้วจริงๆครับไม่ต้องกลัวมันครับ
แต่แดงอีหลีวะ
มันแห้วจริงๆครับ
ไต้พอนของเครื่องแบบ
เหนื่อยครับ วันนี้ไม่ได้ปลดล็อกเลยไม่หมาน
เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาแล้ว ตามเดี๋ยวไปตามดูว่าได้กี่ตัวไซส์ไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะลงรูปตอนท้ายนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม เดินทางกลับแล้วนะครับ bye bye สิรินธร
All along you thought that you were better off if all you knew was gold. All along you've been a fool, and it's getting old.